ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับดิฉันหมอลำเพชรชลาประทาดกามแก่นจงอ่างคร่างสอดแจ้งนะคะ หลังจากที่ลงคลิปนะคะไปแล้ว คลิปอ่าลำคอนสวรรค์กับลำเต้ยหัวโนนตาลนะคะ หรือว่าเต้ยหัวดอนตาลลงไปแล้วนะคะ มีคุณผู้ชมสงสัยขอกันเข้ามาถามกันเข้ามาก่อนหน้านี้แหละค่ะว่าความแตกต่างระหว่างลำคอนสวรรค์กับลำเต้ยหัวดอนตาลนี่แตกต่างกันจังใดนะคะสองอันนี้แตกต่างกันแบบใดนะคะ ต้นสายปลายเหตุเกิดมาจากไสอะไรยังไงนะคะ จะต้องเว้าไปถึงลำคอนสวรรค์สะก่อนค่ะลำคอนสวรรค์เป็นศิลปะของภาคใต้นะคะ ของประเทศลาวนะคะคอนสวรรค์คอนใต้หรือลาวกลางไล่แต่แต่ลาวกลางลงไปจะว่าฮอดลาวใต้เลยนะคะคอนสวรรค์ลาวใต้ก็มีนะคะอ่าสี่พันดอนแถวจำปาสักแถวไทยทางใต้นะคะ ภาคใต้ของประเทศลาวนะคะ ซึ่งฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงของเฮานะคะอ่านั่นคือลำคอนสวรรค์ค่ะเป็นศิลปะการแสดงจากประเทศลาวประเทศเพื่อนบ้านนะคะ จากสปปลาวนะคะ ส่วนลำหัวดอนตาลนะคะ เป็นศิลปะการแสดงของไทยเฮานะคะ แถวใดแถบใดแถบนี่ค่ะอำเภอดอนตาลค่ะ จังหวัด มุกดาหาร จังหวัดนครพนมมุกดาหาร จังหวัดนี้แถบลุ่มน้ำโขงแถบนี้นะคะ เป็นหยังจังเอิญว่าลำหัวดอนตาล เป็นหยังจังเอิญว่าลำหัวโนนตาลคำว่าดอนคำว่าโนนคือที่ลักษณะเป็นโนนเป็นเป็นโนนโนนน้อยๆบ่แม่นภูเขาเด้คันภูเขานี่คือใหญ่ๆภูใหญ่เป็นภูหน่วยใหญ่แต่ว่าคันโนนนี่หมายถึงว่าเป็น ที่ที่โนน เป็นที่โนนว่าง่ายๆคืออ่าเป็นที่เป็นที่ อ่า ภาษาไทยเอิ้นว่าอีหยังล่ะเอิ้นว่า คันคันน้องนี่คือที่ลุ่มเนาะเออคันโนนคือที่ดอนที่ดอนเออเป็นสันดอนเป็นสันดอนไหมค่ะภาษาไทยเอิ้นว่าเป็นสันดอนเป็นที่โน่นนะคะแล้วมีป่าตาลหลายมีต้นตาลหลายแล้วบ้านอยู่หันคือบ้านหัวดอนตาลบ้านหัว บ้านโน่นตาลบ้านหัวดอนตาลนะคะเกิดอยู่แถวๆนั้นนะคะสมัยก่อนสัญจรทางเรือมานะคะมาพ่ออยู่หันพอดีมาเจออยู่หันพอดีก็เลยเอิ้นว่าหัวดอนตาลหรือหัวโน่นตาลอ้าวบัดนี้กลับเข้ามาสู่ความแตกต่างระหว่างคอนสวรรค์กับหัวดอนตาลแตกต่างกันจังใดนะคะฟังเบิ่งก็แล้วกันความแตกต่างของหัวดอนตาลกับหัวโน่นตาลค่ะ เฮ้ยอย่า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  เฮ้ยอย่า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 อันนี้เฮ้ยอย่าคือกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาค้อนสวรรค์ก่อน อ่อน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 แก้มไม้ดอกอ่อนอ่อนยามเมื่อหัวจะลมวอนคิดทำมอนแต่นำอาย เฮ้ยอย่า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 เนี่ยแตกต่างเมืองใดพี่น้องนี่ อ่อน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 แก้มไม้ดอกอ่อนอ่อนยามเมื่อหัวจะลมวอนคิดอำฮอนแต่นำอาย เฮ้ยอย่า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 ซ้ำนี่ บานนี้หัวดอนตาล หัวดอนตาลบ่ลงซ้ำนี่ ทำนองก็แตกต่างกัน โอเดพี่ชายเอ๋ยพี่ชายเอ๋ยก็สาวานก เข้าตัวบ้านอายมันคันห้องเขาสาวานก เข้าท้องบ้านอายมันคันมวนโอเดพี่ชายเอ๋ยบันเธอมา หอดแล้วคู่ข้างสร้างบ่ตนก็สร้างบ่ตนเจ้าคอนไตก็สร้างบ่ตนเจ้าคอนตามโอเดพี่ชายเอ๋ยแสนสิตัดไม่คำว่าแสนสิปั๊มไม่โย สู้ขึ้นกาบ่เทิง เฮ้ยอย่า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 พี่ เฮ้ยอย่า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 นี่คือความแตกต่าง อ่าฟังเบิ่งชัดๆใหม่เด้อค่ะเด้อ อ่อนๆแก้มใบดอกอ่อนๆยามเมื่อหัวจะลมบอนคิดทำห่อนแต่นำอาย เฮ้ยอย่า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 สีวากอ่าบัดนี้คอนสวรรค์ไปแล้วดอนตาลเด้อบัดนี้ดอนตาล โอเดพี่ชายเอ๋ยพี่ชายเอ๋ยเขาสาวานก เข้าตัวบ้านอายมันคันห้องเขาสาวานก เข้าท้องบ้านอายมันคันมวนโอเดพี่ชายเอ๋ยบ้านเธอมา หอดแล้วคู่ข้างสร้างบ่ตนก็สร้างบ่ตนเจ้าคอนไตเอ้ยสร้างบ่ตนเจ้าคอนต่ำโอเดพี่ชายเอ๋ยแสนสิตัดไม่คำแสนสิปั๊มไม่อยู่สู้ขึ้นกะบ่ถึงโอเดพี่ชายเอ๋ย เฮ้ยอย่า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  เฮ้ยอย่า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 นี่เห็นบ่ค่ะความแตกต่าง เออเป็นพญาเกี้ยวสาวคือกันนะคะเป็นลักษณะการเกี่ยวผ้าล่าสีคือกันคล้ายกันหรือสิเอิ้นว่าล่ำพญายอยหัวดอนตาลก็ได้กะแมน ล่ำหัวดอนตาลเต้ยหัวดอนตาลกะแมนล่ำพญายอยดอนตาลหัวดอนตาลกะแมนพญายอยกะแมนคือกันแทบจะแยกกันบ่ออกเด้อค่ะคันบ่สังเกตฟังดีๆความแตกต่างสิแตกต่างกันอยู่โอเดพี่ชายเอ๋ย พี่ชายเอ๋ยน้องนี่เน่าจะทางกรรมแดนใดละน้องพี่ปูปามีบอละน้องทางบ้านมอมพนางโอเดพนางเอ๋ยน้องนี่เอ๋ยให้ตังดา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  เฮ้ยอย่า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 เห็นบ่สิมีขึ้นนานาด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 านี่คือความแตกต่างส่วนก้อนสวรรค์ อันนาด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 าเห็นบ่บ่มีนันแดดาดันแดดาดาดันแด ดันแดดาดันแดดาดันแด ดันแดดาดันแดบ่มี แดดันแด ดันแดดาดันแดดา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  ดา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 ดันแด แดดาดันแดไปพุ่นเห็นบ่ค่ะเออสังเกตว่าสิตวัดขึ้นไปขึ้นไปแล้วก็กลับมาย้วยไปย้วยมาย้วยไปย้วยมาคือลักษณะ เนี่ย ลักษณะคลื่นกระทบฟังย้วยไปย้วยมาย้วยไปย้วยมานี่คือหัวดอนตาลส่วนคอนสวรรค์นี่คือตัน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  ตัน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  ลงหันเลย บรรลุงก็โอ ละนองลงหันเลยนะคะระวังคอนสวรรค์นะคะอ่ะผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะอันนี้คือความรู้นำมาฝากเยาวชนผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นค่ะอย่าลืมเข้าไปติดไลค์อ่ากดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆใน YouTube ช่องสาวจงอางแล้วก็ Facebook เพจจงอางครางซอดแจ้งหรือ Facebook นะคะหมอลำเพชรราพระธาตุขามแก่นหรือ Facebook ธีระเดชศรีชัยนะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะพี่น้องมีข้อมูลดีๆมีความรู้อีหยังหรืออยากฟังทำนองใดอยากฟังล่ำหยังอยากฟังข้อมูลอยากฟังอีหยังขอกันเข้ามาได้ค่ะนี่ใต้คอมเมนต์นี่ค่ะพิมพ์กันขอเข้ามาได้หรือบางใดผิดพลาดพลั้งบางใดอย่าเพิ่มเติมบางใดอย่าแก้ไขค่ะขอกันเข้ามาได้ค่ะแนะนำกันเข้ามาได้ถือว่ามาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันถือว่ามาเว้าสู่พี่น้องฟังถือว่ามาให้ความรู้กับผู้เกิดใหม่แง่รุ่นเป็นการแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันก็แล้วกันนะคะขอบคุณทุกการรับชมฮักพี่น้องสุขุสุขคนค่ะ